ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะลุงใต้ค่ะ ซึ่งต่อเนื่องจากการที่โรงเรียนบ้านตะลุงใต้ได้พานักเรียนไปวัดตะลุงใต้เช่นกันค่ะ ที่มีการใช้ห้องเป็นห้องเรียนรวมในการที่จะ ใช้แหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียน เราพบว่าจาก สิบแปด ตัวชี้วัดที่ต้องใช้ห้องในการที่จะดำเนินการสอนแยกวิชาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง แต่เมื่อมาแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นแหล่งรวมรายวิชาจะเหลือเพียง สาม ชั่วโมง ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เหลืออยู่คุณครูได้นำนักเรียนมาทำอะไรบ้างนะคะ เราจะเห็นเลยว่าจากเด็กป สี่ ป ห้า และป หก ทั้งสามช่วงทั้งสามปนี้ในหนึ่งช่วงชั้น สามารถที่จะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ปฏิบัติจริง และสร้างความรับผิดชอบในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วย ทั้งเรื่องของความซื่อสัตย์ความมีวินัย มุ่งมั่นในการทำงาน แล้วรวมทั้งตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดผลผลิตที่นำไปใช้ในเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กขยายโอกาสของม หนึ่ง ถึงม สาม เข้าสู่ระบบของสหกรณ์ มีการที่จะรายรับรายจ่าย และเป็นหุ้นของสหกรณ์ที่ทำให้นักเรียนเหมือนจำลองสิ่งที่อยู่ในสังคมเป็นทักษะชีวิตได้อีกหนึ่งอย่าง สิ่งที่เราอยากจะเชื้อเชิญให้ท่านได้ดูว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเกิดประโยชน์ขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นผลผลิตของการรับผิดชอบตามชั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นของป สี่ ไหมคะ ผักผักชีเป็นของป สี่ แล้วก็คะน้าของป ห้า รวมทั้งผักตรงนี้นะคะกินโอ๊กนะคะ ก็เป็นของป หก ซึ่งจะมีการรับผิดชอบกันเป็นชั้นปีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ก่อนได้มาของชนิดผัก เด็กจะไปถามผู้ปกครองเพื่อนำไปสู่การที่จะเลือกชนิดของผักในการมาปลูกนะคะ ที่นี่มีความเข้มแข็งของชุมชนมาก โดยท่านผอ.เอ่อประสิทธิชัยนะคะ ท่านมีเครือข่ายของผู้ปกครองรวมทั้งชุมชนที่เข้มแข็ง มีโรงสีนะคะ โรงสีข้าว แล้วก็ในโรงสีข้าวตรงจุดนี้เนี่ยยังรับข้าวที่ได้รับมาจากชุมชน มาช่วยในเรื่องของอาหารกลางวันให้กับเด็กขยายโอกาสของมัธยมม หนึ่ง ถึงม สาม แล้วยังมีแปลงนานะคะ ซึ่งปลูกเองปลูกข้าวเอง เอามาสู่โรงสีตรงจุดนี้ด้วยเราจะเห็นความเข้มแข็งของชุมชน แล้วก็วัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนที่ถูกในการเรียนรู้เกิดขึ้น หลังจากที่เด็กป สี่ ถึงป หก ได้เรียนรู้ห้องเรียนรวมรายวิชาแล้ว จะพบว่าการต่อยอดของเฟสต่อไป ซึ่งคุณครูทั้งห้ารายวิชาได้ร่วมกันดำเนินการกิจกรรมตรงจุดนี้ สิ่งที่ได้มานอกจากแปลงผัก แปลงผัก ติดตัวจากนักเรียนได้รู้วิถีของการทำนา ทำสวน แล้วนำมาสู่แปลงในการปฏิบัติเอง และอีกหนึ่งอย่างคือดนตรีอังกรุง ซึ่งเป็นวิถีที่ปราชญ์ชุมชนที่ได้ดำเนินการให้ความรู้ แล้วเด็กก็เอามาต่อยอดเป็นการเรียนดนตรีที่ทำให้เกิดชั่วโมงที่เด็กสามารถเรียนกัน แล้วแบ่งเป็นตัวโน้ต แล้วสร้างการมีสมาธิที่ดี การที่จะมารวมกันเป็นวง ภายใต้วิถีชุมชนของอังกรุงที่นี่ นอกจากนี้ยังมีการปลูกฝังที่ไม่ใช่แค่ป สี่ ถึงป หก แต่ปฐมวัย เด็กปฐมวัยจะถูกแหล่งชุมชนตรงจุดนี้ที่เรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ มีปราชญ์ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน มาช่วยให้ความรู้กับนักเรียนตัวน้อยๆ คือปฐมวัย จะเดินข้ามรั้วกันมา แล้วก็ไปเรียนแหล่งเรียนรู้เข้าสู่วิถีชุมชน เกิดคำถามมากมาย เกิดความตื่นเต้นในการอยากเรียนรู้ ถูกรับการบ่มเพาะในการแสวงหาความรู้และตั้งคำถามได้เป็นอย่างดี โดยทางท่านผอ.ประสิทธิชัย แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราจึงต้องมาที่นี่ เพื่อที่จะ เผยแพร่สิ่งที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อยอดจาก Active Learning ลงสู่พฤติกรรมของนักเรียน และครบตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราจะเห็นเลยว่า สาม ตัวของเป็นโก ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตัวชี้วัด ได้ครบทั้ง สิบแปด ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นักเรียนสื่อสารออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจ ลงมือการปฏิบัติ ทักษะต่างๆเกิดขึ้น และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งหลายข้อมากนะคะ ใน แปด ข้อ การดำเนินการตรงนี้ถือเป็นทางลัด และตอบโจทย์ เค พี ไอ ของท่านเลขาธิการกพฐ ท่านอัมพรพินาสา ทั้งเรื่องของความรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้ท่านสร้างและบ่มเพาะเด็กได้ จากแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เชิญชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ